เริ่มจากใครก่อนดี
ผมก่อนได้ครับ
เริ่มจากพี่ซันนี่ก่อนแล้วกันอ่ามา
ครับผมก็หลังจากที่ซีรีส์ on มาก็
อืม
คือพวกเราก็ติดตามอ่านคอมเมนต์ไม่ว่าจะแบบใน
อ่าฮะ
ไอ จี ใน
อ่า
YouTube ของ Me My Why ที่แบบ
ฮะ
เรา on air ให้ทุกคนดูย้อนหลังเนี่ยก็
อืม ครับ
รู้สึกดีใจมากๆครับที่หลายๆคนชอบแล้วก็มีซีนที่แบบเขารู้สึกชอบมากแบบว่าตรงนู้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบ
เออ เออ พูดไปไม่ต้องเขินซี
รู้รู้สึกดีใจครับที่แบบความตั้งใจที่เราแสดงกันออกมามันส่งผลในวันนี้ครับ
อืม อ่า เออมีมีใครแบบแซวไหมหลังวงหลังบ้านเออพี่ซันนี่อะไรอย่างงี้หรือแบบพี่สายลมอะไรอย่างงี้
อ่ามีครับมีอย่างเพื่อนๆตอนเนี้ยก็ไม่เรียกซันนี่ละเรียกเรียกคุณลม
เออ เออ เรียกว่า อ่าคุณลมอ่าทุกคนทุกคนอยากจะแบบอ่าอยากอยากเป็นน้ำเหนืออ่าอ่าน้ำเหนือยังไงครับผมอ่าน้องปลั๊กครับ
ครับก็เหมือนกันครับว่าได้ติดตามไปอ่านในทางคอมเมนต์ของแบบว่าที่ทุกคนแบบได้ดูแล้วก็ได้คอมเมนต์กันก็แบบว่า
เออ อืม
ด้วยความที่ซีรีส์เรื่องนี้มันแบบเกี่ยวกับการทำงานด้วยก็แบบมีหลายๆคนที่แบบตรงกับการทำงานตัวเองเลย
ใช่ อ่
ใช่
แบบว่า
า
ไหม
เออช็อตนี้ใช่เลยอะไรเงี้ยในชีวิตการทำงานอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกดีใจที่แบบ
อืม อืม
เราสามารถแบบเหมือนสร้างรอยยิ้มสร้างความสุขให้กับคนดูได้ครับ
อืม
คือจริงๆแล้วมันก็เห็นตั้งแต่ใน อี พี หนึ่งแล้วก็พูดได้แล้วแหละเนาะ
เออ อืมอืมอืม
ครับก็เป็นคือผมเนี่ยเห็นเขาในงานแต่งของรุ่นพี่
อ่า
ครับก็เป็นงานแต่งของพระพายของฟอร์ดนะครับก็รู้สึกว่าแบบชอบเห็นว่าแบบเขาน่ารักตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแล้วพอถึงคราวที่เราต้องแต่งงานเองก็เลยแบบเอออย่างน้อยก่อนที่เราจะแต่งงานอ่ะก็ขอแบบให้
อืม อืม
wedding planner คนนี้ละกันให้ได้แบบได้ใกล้ชิดได้มีความสุขนิดนึง
เออ อืม
ครับ
ก็ชอบเขาแหละเนาะ
ใช่
เออชีวิตจริงเลยเลยไง
ก็ เฮ้ย
<laughs> ความยากของเขาคือยังไงอ่ะเริ่มเริ่มเริ่มที่ปลั๊กก่อนก็ได้ลูก
ครับความยากของผมกับน้ำเหนือเนี่ย
อืม
เออข้อแตกต่างจริงๆเลยคือเรื่องอายุครับแล้วก็แบบว่าการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าเพราะว่าตัวผมอายุยี่สิบแบบยังเรียนอยู่เลยแต่ว่าน้ำเหนือเนี่ยก็คือแบบอายุยี่สิบหก
อ่า อืม อืม อ่า
แบบว่าเป็นแบบว่าทำงานแล้วแล้วก็แบบเหมือนแบบว่าทำงานแบบเป็นโปรแล้ว professional ทางนั้นนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบเขาอาจจะมีทัศนคติความคิดแบบที่ต่างจากเรานิดนึงเราก็แบบทำความเข้าใจแต่ว่าเรื่อง
เออ อืม อืม
energy หรือว่าแบบอย่างอื่นเรื่องแบบ
ก็คือเรานั่นแหละ
ชอบชอบพูดชอบคุยก็ก็แบบก็
อืมล้นเหมือนกัน
คล้ายครับก็ล้นเหมือนกัน
คล้ายๆล้นไหมล้นเหมือนกันไหมครับพี่ซันนี่เหมือนกันเลยเพราะในเรื่องนี้เขาจะมีคนที่มี
เหมือนกันครับ
energy มาก alert สุดๆ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เออ
ก็จะเห็นว่าพูดคนเดียวบ่อยมากในเรื่อง
ใช่ไหมตัวจริงแหละฮะพี่ซันนี่เขาเป็นอย่างนั้นไหม
ใช่
ตัวจริงพูดกับคนอื่นครับพูดกับคนอื่นแบบว่าก็จะมี
<laughs> โอเค
recap ตลอดมี
อืม
อ่าคล้ายๆน้ำเหนือเลยก็คือจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะสโลแกนประจำวันสโลแกนของเราวันนี้คือตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
อืม อ่า อืมอย่างวันนี้สโลแกนสโลแกนของปาคือ
ใช่ เช้าอยู่มาหรือยังสโลแกน
โอ้
อย่างครับเราต้องแบบรอผ่านไปนิดนึง
อ่าต้องต้อง
ยังไม่
ก่อน
recap ในวันก่อนว่า
ตื่น
ใช่
ยังไม่ตื่น
วันนี้เป็นยังไง
ใช่ครับ
เพราะมากันเช้ามากเก้าโมงเช้าเลย
<laughs> ใช่ครับ
จาก
เออ
จากสาม อี พี ที่ทุกคนได้ดูมาแล้วก็น่า
อ่า
น่าจะเห็นแล้วว่าสายลมไม่ทำงาน <laughs> ครับตรงนี้ก็เลย
<laughs> ตามจีบอยู่อย่างเดียว
ใช่ก็แบบไปนั่งควงปากกาแล้วก็ไปเล่น wakeboard แต่ว่า
เออ อืม
จุดยากมันก็อยู่ตรง wakeboard นี่แหละครับเพราะว่าเหมือนกับซีรีส์ของพี่เมย์เนี่ยก็จะตัวพระเอกอย่างในบรรยากาศแล้วก็จะมีการแข่งรถ
อืม อืม อ่า
มีอ่า Don't Say No ก็จะมีการเล่นบาสอะไรอย่างงี้ครับแล้วของเราก็เป็นการเล่น
อ่า
wakeboard
เออ
ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของตัวละครครับแต่ว่ามันก็ยากเพราะว่า
เออ อืม
ก่อนที่จะมา cast เรื่องเนี้ยผมไม่รู้เลยว่าอะไรคือ
อืม
wakeboard
เอ
ก็คือ
ใช่ครับ
อ
ไม่รู้จักกันทั้งคู่เลย
ใช่ก็เลยแบบเราก็เลยต้องไปเรียนเหมือนกันเพราะว่า
อืม
ปลั๊กก็ต้องเข้าไปเข้าซีนเล่น wakeboard เหมือนกัน
อืมอืม
ใช่
ครับก็เลยซีนที่แบบผมรู้สึกว่าความยากของตัวละครเนี้ยคือกิจกรรมต่างๆที่เขาทำครับ
อืม ก็คือแบบกิจกรรมแบบคุณหนูไฮโซนิดนึงอารมณ์ประมาณนี้อู้แต่ฉากต่างๆที่ออกมาส่วนของ
อืม
wakeboard นี่คือสวยมาก
สวยมากครับทีมงานเต็มที่มากเพราะว่ามีแบบบินโดรนต่างๆใช่
เออ เออใช่
ที่เป็นโดรนที่ใช้ถ่ายเกี่ยวกับแบบทางกีฬาด้วยครับ
อ่านี่เห็นเลยคือแบบสวยมากออกมาคือดีมากๆแล้วมีมันมีแบบมันมีแบบจับพลัดจับผลูแบบเอ้ยตอนที่ซ้อมมันอยู่มีตกนงตกน้ำขนาดไหน
อืม โอ้โห
<laughs> ถี่ขนาดไหน
เรียกว่า
ช่ำ
<laughs> แบบว่าก็ตกกันแบบระนาวอยู่ครับ
เออ
ครับ
ส่วนผมก็จะตกเยอะกว่าเขาหน่อยเพราะว่าคนนี้เขาจะเร็วทางด้านกีฬา
อ่
อ่
ส่วนผม
า
า
ก็อาจจะช้าหน่อย
อืม
ช้าเลยแหละ
ก็บอกแล้วให้ไปฟิตเนสด้วยกัน
เออก็จะเห็นเขาเล่นในฟิตเนสบ่อยๆ
ใช่ครับ
เออเป็นไงบ้างฉากฉากนั้นที่ฮือฮาตั้งแต่ฉากที่เขาแบบเราไปเถียงเถียงเขาแล้วเขาก็จับจูบเลย
อ่า
เออ
ก็คือ อี พี สอง
เข้าเราเข้าเรื่องเลยนะทุกคนเออ
คือเหมือนทุกคนอาจจะสังเกตได้ว่าน้ำเหนือแบบซีนนั้นคือพูดเยอะมากซึ่งมันเป็นซีนสิบเอ็ดบรรทัดของผมที่แบบต้อง
อืม
ยาวมาก
รัวๆสิบเอ็ดบรรทัดเลย
อ่า
ซึ่งถ้าทุกคนได้ดูก็อาจจะเห็นว่าสายลมอ่ะไม่ได้ฟังอะไรเลยฟังอยู่แค่ประโยคเดียวคือคำว่าหรือจะต้องให้งามกว่า
อ่า อืม เออ
แล้วก็ค่อยทำ
เฮ้ยฟังอยู่ฟังอยู่แต่เราแบบคือเราก็คุณคุณไม่ได้ฟังผมตั้งแต่แรกไงก็เลยมาพูดตรงนี้ก็เลยแบบก็ฟังผ่านๆแต่พอง้างปากคุณให้ปากผมก็คือ
เออ เออเขาก็เริ่มจะคุยกันสองคนแล้วทุกคน <laughs> แซวแซวแซวแต่ฉากนี้นี่คือกลายเป็นแบบคลิปไวรัลในในอินเทอร์เน็ตเยอะมากที่คุณจะเอาคำเนี้ยไปใช้คุยกับคนที่เขาชอบอะไรประมาณนี้
อืม
เออมีคนแซวกันเยอะไหม
<laughs> มันเหมือนเป็น แซวเยอะครับแบบว่าซึ่งซึ่งอันนั้นเป็นจูบแรก
เออ
จูบแรกของสายลมน้ำเหนือด้วยตั้งแต่แบบซีรีส์
อืม
on อะไรเงี้ย
อ่า
หลังจากนั้นก็จะมีหลังจากนั้นก็จะมีจูบอีกถี่ไหม
อืมก็อย่างอย่าง อี พี สองก็จบด้วยจูบแรก อี
อืม
ครับ
พีสามก็จบด้วยจูบเหมือนกันครับต้องรอดูอี
เออ
พี สี่ว่าจะจบด้วยอะไร
อื
เออแต่
ม
อี พี สี่ที่ออกมาเป็นตัว teaser หลายคนแบบเอ๊ะมันยังไงความสัมพันธ์ของทั้งคู่มี spoil ให้กับแฟนๆได้ฟังกันไหม
ครับ
อ่าซึ่ง อี พี สี่ที่จะ on วันนี้นะครับคืออาจจะจำได้ตั้งแต่ อี พี สามว่าก่อนสายลมเนี่ยบอกชอบน้ำเหนือเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เออ
ซึ่งมันทำให้แบบน้ำเหนืออาจจะต้องมีความรู้สึกผิดมากขึ้นเพราะว่า
อืม
น้ำเหนือยังจะต้องจัดงานแต่งให้สายลมอยู่
เออ
เพราะฉะนั้นน้ำเหนือก็อาจจะตีตัวออกห่างแต่ว่าสายลมเนี่ย
อืม
จะต้องตามมาง้อครับ
ครับ
เออเรามีแบบรูปแบบการง้อแบบยังไงบ้าง
ก็เหมือนชื่อเรื่องของเรานะครับอ่าแผนการรักร้ายของนายเจ้าบ่าว
อืม
คือเราจะมีแผนร้ายอยู่แล้วว่าแบบ
เออ
move ต่อไปเราจะ
<laughs> แผนเจ้าเล่ห์แล้วกัน
หลอกล่อยังไงให้เขามาใกล้ๆเราให้เขาแบบเราให้เราได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งครับ
เออ อืม
ใช่
หลายๆคนบอกว่าโอ้ยพี่ซันนี่แบบฟิตหุ่นดีมากอ่าบอกเคล็ดลับแฟนๆนิดนึงใช่ไหมเขาฟิตหุ่นดีไหม
อืม
ต้องต้องบอกว่าฟิตฟิตหุ่นเก่งมากครับคนนี้
เออ
คือตอนถ่ายอะไรเงี้ยครับ
อืม
ทุกคนทั้งกองจะพูดว่าในทุกๆคิวพี่ซันนี่จะกล้ามใหญ่ขึ้นในทุกๆคิว
<laughs> โตขึ้นเรื่อย
เพราะว่าในช่วงถ่ายที่จริงไม่ต้องช่วงถ่ายอะช่วงนี้ก็คือเขาก็ยังไปฟิตเนสในแบบทุกๆวันอยู่
เออ อืม อืม
ซึ่งแต่ละวันก็คือเขาเล่นแบบค่อนข้างเยอะเลยครับ
เออเคยตามเคยตามเขาไปที่ฟิตเนสไหมเคย
ๆอืม
ตามตามในโซเชียลละกัน
โอ้โห
ตามผ่านทางแบบ
ผมผมชวนอยู่เรื่อยๆครับแต่ว่า
โทรศัพท์
เออ
ยังไม่มีวันนั้น
เออทำไมเขาเขาติดงานหรือไงเขาไม่ค่อยไปกับเราเนี่ย
เขายังไม่ตื่นครับ
แล้วช่วงนี้เปิดเทอมเขาก็เลยแบบว่าไม่มีเวลาเท่าไหร่
อ่า
เออกระแสตอบรับคือดีมาก แต่ก็หลังจากนี้น่าจะมีแบบกิจกรรมที่แฟนๆแบบรอคุยรอถามแน่นอนว่าแบบเฮ้ย อี พี สุดท้ายแฟนมิตตรง meeting มีการคุยกับผู้ใหญ่หลังบ้านกันบ้างไว้บ้างไหมว่ายังไงบ้าง
ก็ต้องรอติดตามกันนะครับว่าจะจบเมื่อจบเรื่องแล้วเนี่ยจะมีอะไรยังไงต่อแต่ผม
เออเออ อืม
ใช่ครับ
ว่าต้องมีแน่นอน
ใช่ต้องมีอะไรให้ทุกคนแบบได้มาร่วมสนุก
เออ
อืม
แน่นอน
เออ
ครับ
อาจจะมีแบบมีโชว์มีโชว์ให้เห็นอะไรอย่างนี้เพลงต่างๆล่ะมีส่วนร่วมยังไงบ้างอืม
เพลงต่างๆก็คือตอนนี้เราทั้งคู่นะครับก็ปล่อยเพลงประกอบซีรีส์ออกมาแล้วเ
อื
ใช่ครับ
ม
พลงอยู่คู่มีนะครับตอนนี้ก็สามารถฟังได้แล้วทุกสตรีมมิ่งเลย
อืม อืม
ครับแล้วก็ยังมีตอนนี้ผมก็เรียนร้องเพลงอยู่
เออ อ่ะ
แล้วก็อาจจะมีเพิ่มหรือเปล่า
ก็
มีดีไหมนะ
ต้องติดตามว่าบ้านนี้เขาก็ทำเพลงเก่งเหมือนกันนะ
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ครับ
เออการมาทำงานกับบ้านมีแวววายเป็นไงบ้างระดับประเทศมาเยอะเลยเอออ่ะความรู้สึกของใครก่อนดีอ่ะพี่ซันนี่ก่อนก็ได้ลูก
ครับ ครับก็รู้สึกรู้สึกกดดันเนี่ยพูด
เออ
ลิ้นพันกันละรู้สึกกดดันเหมือนกันครับเพราะว่า
ฮะ
อ่าพี่เมย์ก็จะมีแฟนนิยายอยู่แล้วมีแฟนคลับของทางค่ายอยู่แล้วเราก็รู้สึกว่าอยากจะถ่ายทอดออกมาให้แบบให้ได้เต็มที่ที่สุดให้ดีที่สุดแล้วก็อ่า
อืม อืม ฮะ
<laughs>
จะใช่ใช่ครับแบบอยากให้ออกมาดี
ให้ประทับใจมากที่สุดเออ
ก็คือทำเต็ม
มากจริงๆ
อืม
ที่
ใช่
เอออ่ะพี่ปักแล้วลูก
เหมือนกันครับก็ทั้งตื่นเต้นแล้วก็กดดันไปในทีเดียวกันเลย
อืม
เพราะว่าแบบเหมือนเราก็เห็นผลงานของมีแมวามาอยู่แล้วว่าแบบเออเป็นยังไงอะไรเงี้ยพอเราแบบได้รับโอกาสมาแบบว่าเล่น
อืม อ่ะ
ใช่ครับ
เรื่องนี้แล้วก็ทำเต็มที่ครับแล้วก็แบบทำการบ้านค่อนข้างหนักเลยกันทั้งสองคนแบบว่าแล้วก็อยากทำ
อืม
wedding plan ให้แบบออกมาแบบสมบูรณ์แบบเท่าที่จะทำได้อะไรเงี้ยครับ
จริงๆผ่านมาสาม อี พี แล้วกระแสตอบรับมันดีขนาดนี้แบบคนเริ่มรู้จัก follow มากขึ้นเล่นกับเราในทวง Twitter มากขึ้น
ครับ
มันรู้สึกหายเหนื่อยไหม
หายเหนื่อยครับรู้สึกดีใจมากมันเหมือนกับว่าคุ้มคุ้มค่ากับที่เราแบบลงทุนไป
อืม เออ ด้อมด้อมเดิมหลักยังไงของเราตั้งชื่อกันเตรียมมาด้วยกันหรือยังเพราะแฟนๆน่าเห็นแฟนๆเขามีคอมเมนต์เรียกร้องกันแล้วเออ
อ่า ตอนนี้ยังไม่มีชื่อครับเดี๋ยวหน้าเร็วๆนี้น่าจะแบบให้ทุกคนได้ช่วยกันคิดเหมือนกัน
อืม
ใช่
ประกาศประกาศเลยไหมแบบหรือว่าตั้งตั้งโหวตให้ทุกคนช่วยกันคิดยังไง
อยากให้เราอยากให้ทุกคนช่วยกันคิดด้วยเราแบบจะได้
อ่า
อืม
แบบมีความคิดใหม่ๆมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เออแสดงว่าแอบมีในใจเล็กๆน้อยๆไว้แล้ว
ครับ อ่ะเราก็มีของเราแต่ว่าเรา
เออ
ก็มีลองลองคิดดูครับ
ก็เผื่อมีสิ่งที่ดีกว่า
อ่า
ใช่ ว่าจะเป็นทีมนักแสดงหรือว่า
ฮะ
ทีมงานเบื้องหลังพวกเราเต็มที่กันมากๆเลยเป็นเรื่องที่ผมว่าต้องเป็นเรื่องที่แบบหนึ่งในเรื่องที่พี่เมย์แล้วก็มีไมวายภูมิใจมากๆแน่ๆครับเพราะว่าทุกคนก็คงได้ดูแล้วแล้วก็คงได้รู้สึกว่าแบบได้พวกเราได้สร้างความสุขให้นะครับก็อยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็สนุกไปกับพวกเราครับ
อืม อืมอ่ะครับครับผม
ใช่ครับด้วยความที่ซีรีส์เรื่องนี้เป็นแบบซีรีส์ romantic comedy ครับก็
ใช
อ่า
อาจจะมีมีความเบาสมองย่อย
่
เออ
ง่ายสามารถทำให้ทุกคนแบบว่าเข้าใจไปกับตัวบริบทของสายลมน้ำเหนือหรือว่าตัวละครต่างๆในเรื่องได้มากขึ้นครับแล้วก็แบบสร้างรอยยิ้มสร้างความสุขเสียงหัวเราะให้แบบให้กับทุกคนในทุกวันพุธเลยครับผม
อืม อืม อืม
ก็อย่าลืมติดตาม Wedding Plan The Series ของพวกเรานะครับทุกวันพุธเวลา ห้าทุ่ม
อืม
ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ครับ
ครับ
ครับหรือรับชมย้อนหลังนะครับได้ทาง YouTube มี แวร์ Official ครับเวลาเที่ยงคืนหรือว่า
อืม
เวอร์ชัน uncut เนี่ยได้ทางที่เดียวเลยครับบนแอป iQIYI หรือว่าเว็บไอ
อืม
คิว ดอท คอม ครับ
เออ
ครับแล้วก็ตอนนี้นะครับอย่าลืมว่าพวกเรามีเพลงประกอบซีรีส์ปล่อยออกมาแล้วนะครับเพลงยูคู่มีสามารถรับฟังได้เลยนะครับทุกทุกช่องทางสตรีมมิ่งเลยแล้วก็ติดตามทุกความเคลื่อนไหวของพวกเรานะครับได้ทางทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ
ฮะ เออ
มี ไม วาย Official ครับ
เออ
แล้วก็ยังมีช่องทางส่วนตัวอีกอ่
ใช
เออ่ใช่
า
อ่า
ฝากเข้าไปลูกอ่ะเอาเอาฝาก
ครับ
บอกให้หมด
เอาพี่ปักเอาพี่ปักก่อน
อ่าของผมนะคะ ไอ จี Twitter ชื่อเดียวกันเลยครับ P A K F A แล้วก็ I สี่ตัวครับปลั๊กไฟ
อ่า
ครับชื่อเดียวกันเหมือนกันครับ S U N N Y W N R T ครับ
อ่า